ว่า อัญชลี วันทา อัญชลี ตามที่เราซ้อมไว้นะครับ ลุกนั่งครับสองแถว ลุกขึ้น ประคองพระไตรไว้นะครับ ลุกขึ้นครับลุกขึ้น เดินขึ้นนะครับ เดินขึ้นมาด้านนี้เลยครับ ค่อยๆขึ้นนะครับ ต่ำลงนะครับ
นั่ง ไหนจะตามไปไหนล่ะ เออเราเพื่อน
มาชิดๆนะครับ ตัวแทนบรรพชาเตขาครับน้อมถวายเครื่องสักการะแด่พระเดชพระคุณองค์อุปัชฌาย์นะครับเปิดกรวยลูกเปิดกรวยด้านบนนะครับ เปิดออกครับ น้อมถวายครับ สาธุ ประคองผ้าไตรขึ้นครับ ด้านล่างประคองผ้าไตรขึ้นนะครับ ต้องเสียงลง
อุกาสะวันทามิภันเต สัพพังอปราทังขมะทังเมภันเต มะยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ อุกาสการุญญังกัตวา ปัพพชังเทถะเมภันเต อาหังภันเต ปัพพชังยาจามิ
ต้องดูแลดีๆไม่งั้นไม่ได้เลย
ทุติยัมปิอาหังภันเต
จะเล่นน่ะทำไงอะ
ปัพพชังยาจามิ ตติยัมปิอาหังภันเต
น้อยไป
ปัพพชังยาจามิ สัพพะทุกข นิสรณนิพพานะ สัจฉิกานัฏฐายะ อิมังกาสาวังคเหตวา ปัพพาเชถะมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ สัพพะทุกขะ นิสรณนิพพานะสัจฉิกานัตถายะอิมังกาสาวังคเหตวา ปัปภาเชตมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ สัพพะทุกขะ นิสรณนิพพานะ สัจฉิกานัตถายะ อิมังกาสาวังคเหตวา ปัปภาเชตมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ
น้อมถวายพระไตรนะครับทาน
สัพพะทุกขะนิสรณนิพพานะสัจฉิกานัตถายะเอตังกาสาวังคตวา ปัปภาเชทมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ สัพพะทุกขะ นิสรณนิพพานะ สัจฉิกานัตถายะเอตังกาสาวังคตวา ปัปภาเชทมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ สัพพะทุกขะ นิสรณนิพพานะ สัจฉิกานัตถายะ เอตังกาสาวังคตวา ปัปภาเชทมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ
นั่งพับเพียบนะฟังโอวาทนะคุณแม่ดูกัน นั่งพับเพียบลงนะครับ เพียบ ก็ดีใจ ที่พวกเราทุกคน โกนผมแต่งชุดขาวสะอาด มากล่าวคำขอบรรพชา เป็นภาษาบาลี เพื่อบวชเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนา สามเณรแปลว่าเป็นทายาทของสมณะ
นั่งไม่ได้
ผู้จะสืบ
ไหว้ไม่ได้
อายุพระพุทธศาสนาต่อไป ไม่ว่าเราจะบวชต่อหรือศึกษาหลักเพศ ก็ชื่อว่าเป็นศาสนทายาท ผู้สืบต่อ พระศาสนาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
โดยนำผ้าเหลือง เรียกว่าผ้าจีวร มามอบให้ อย่างที่อยู่ตรงนี้ เพื่อที่จะ ทำพิธีบวช เป็นสามเณร โดยพระอุปัชฌาย์ มอบผ้าให้แล้วก็จะได้เปลี่ยนจากชุดขาว เป็นชุดห่มผ้าเหลือง ผ้าเหลืองนี้ ถ้าเราทำตัวไม่เหมาะสม จิตใจเราไม่สงบ ไม่ยินดีที่จะบวชเป็นสามเณร ผ้าเหลืองก็จะร้อน อยู่ไม่ได้ บางคนอยู่ได้ 2-3 วัน ก็ลาและกลับไปหาพ่อหาแม่ ต่อไป แต่ถ้าจะบวชให้ครบกำหนด ใจต้องสงบ สามเณรแปลว่าทายาทของสมณะ คือผู้สงบ เพราะฉะนั้นฝากไว้ว่ามาอยู่ที่วัดประยูร ก็ขอให้สงบกาย
นั่งเนี่ยนะลูกนั่งเนี่ยเออ
อย่าคึกคะนองเหมือนเด็กๆสงบวาจาอย่าได้พูดจา
นั่งเนี้ย
หยาบคายอย่าไปด่าว่าอะไรใคร
นั่งดีนั่งดีไหว้พระ
อย่าตลกคะนอง
เออไหว้พระ
สงบกายสงบวาจาแล้วให้สงบใจ
ไหว้พระ
ตรงนี้สำคัญ เราเป็นสามเณรต้องสงบใจ
สวดมนต์
สงบอย่างไร สงบด้วยมีสติ รู้ทัน ปัจจุบัน มองให้เห็นฟังให้ได้ยิน เรียกว่าไม่ใจลอย คือมีสติ
อยากกิน
ตอนนี้พระอุปัชฌาย์พูดว่าอะไร
จับไปจับไป
ส่งใจตาม ใจของเราอยู่กับปัจจุบัน ของคำพูด
จริงๆนะ
อยู่กับปัจจุบันตอนนี้เรานั่งประนมมืออยู่ ให้รู้ตัวว่ากำลังนั่งประนมมือ นั่งแล้ว หยุกหยิกไหมไม่หยุกหยิกเราสงบใจเราสงบ นั่งตัวตรง ประนมมือ ฟังทุกคำพูดเรียกว่านั่งอย่างมีสติฟังอย่างมีสติสติแปลว่าอะไร เรารู้ตัวเราคิดก่อนพูดก่อนทำและเราก็จะไม่ผุนผันพันแล่นกลายเป็นคนคึกคะนองเหมือนเด็กทั่วไป ถ้าทำได้อย่างนี้10 วันเนี่ย เราจะเป็นคนมีสติรู้ทันปัจจุบัน มีสมาธิสติปัญญาเฉียบแหลมขึ้น เพราะเราจะจำอะไรได้แม่น เราจะเป็นคนที่น่ารักสงบสำรวมเหมือนพระอาจารย์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นฝึกสติไว้ให้อยู่กับปัจจุบัน จึงจะสามารถ
เปลี่ยนของขายหรือยังไง
เป็นสามเณรที่น่ารัก แม้แต่ผู้ปกครองก็ไหว้เราได้
ใส่บาตร
ไม่ใช่ไหว้ผ้าเหลืองอย่างเดียว ไหว้ไปที่ใจอันสงบวาจาสงบกายที่สงบเราน่ารักน่านับถือต่อไป ทีนี้เพื่อฝึกให้เราเนี่ยเป็นคนน่ารักน่าเคารพมีสติ
หลายอย่าง
ก็จะสอนกรรมฐานเบื้องต้น เขาเรียกว่ามูลกรรมฐาน สำหรับภาวนาให้ใจอยู่กับตัว5 คำด้วยกัน ให้ทุกคนตั้งใจฟังและว่าตาม โดยตามลำดับดังนี้เกสา โลมา นักขา ทันตา ตะโจ นี่เป็น5 คำตามลำดับเกสาโลมานักขาทันตาตะโจว่าตามลำดับ ต่อไปนี้ให้ว่าทวนลำดับคือย้อนกลับ เริ่มตั้งแต่คำแรกว่าตามตะโจ
เดินหนวดไหม
ทันตา นักขา โลมา เกสา ที่ท่านบอกให้มีสติ อยู่กับปัจจุบันก็คืออยู่กับตัว อย่าใจลอยออกนอกตัว เวลาเราภาวนาท่องในใจว่าเกสา นึกถึงสิ่งที่อยู่บนหัวเรา เนี่ยแสดงว่าใจเรากลับมาที่ตัวเราแล้วไม่วิ่งไปโน่นนี่ พอพูดถึงเกสาปุ๊บปุ๊บในใจนะพูดในใจ เกสาแปลว่าผม ให้นึกผมนึกถึงผมบนหัวเรา นี่ใจกลับมาที่หัว โลมาแปลว่าขนขนตามแขนตามขา ตามลำตัวต่างๆเนี่ยพอโลมาขน ก็นึกถึงขน นักขาแปลว่าเล็บนึกถึงเล็บในตัวเรา ทันตา นึกถึงฟัน ใจมาอยู่ที่ฟัน ตาโจ ผิวหนัง หนังทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ย นึกถึงผิวหนังความที่เราจะสัมผัสหรือไม่สัมผัส เราเหมือนลูกโป่งมีหนังหุ้มอยู่ นึกถึงผิวหนังของเราทั้งตัวเนี่ย ใจเราจะอยู่กับตัวไม่วอกแวกไม่ลอยไปที่อื่น มองก็เห็นฟังก็ได้ยินเพราะฉะนั้นนึกถึงพอบอกว่าเกสาให้นึกถึงผมบนศีรษะ โลมานึกขนถึงขนในตัวเรา นักขานึกถึงเล็บเท้าเล็บมือ เกนักขาทันตานึกถึงฟัน แล้วก็ตะโจนึกถึงผิวหนัง เวลาที่เสกคาถานึกถึงอย่างนี้เราจะไม่ใจลอยและเราจะมีกายสงบ วาจาสงบและใจสงบไม่ฟุ้งซ่านเพราะนึกถึงสิ่งที่อยู่ในตัวเราเท่านั้นเอาว่าตามอีกทีหนึ่งนะเกสา เวลาว่าเกสาให้นึกถึงผมนะเกสา โลมา นักขา ทันตา ตะโจ ว่าโทรลำดับทีนี้ตะโจ
อีถ่ายไม่ได้ด้วยนะอี
ทันตา
ดีนะเนี่ย
นักขา
เก่งอี
โลมา
เก่งพูดเก่งรู้เรื่องเลยแหละ
เก สา เอาละได้กรรมฐานสำหรับคุ้มครองตัวเองแล้ว
ไล่ออกไล่ออก
ต่อจากนี้ก็จะมอบผ้าไตรจีวรให้กับเราเพื่อที่จะ ไปให้พระที่เลี้ยงผมแล้วมาขอศีลเป็นสามเณรสรณะและศีลเป็นสามเณรต่อไป
คุกเข่านะครับเอี้ยวตัวไปทางด้านขวานะครับทางด้านขวา เอี้ยวตัวให้ หลวงพ่อพระประชาพระเถระได้คล้อง นะครับ แบมือรับด้วยนะครับรับ หันขวามือ คลานเข่า ลงจากเวทีครับ ค่อยๆก้าวเท้าอย่างมีสตินะครับ คลานเข่าครับช้าๆไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆก้าวเท้าลงครับ ขยับไปลูก ขยับไปลูกขยับไป สุดเลยครับ เอาพอ ถอยนะครับ น้อมถวายใกล้ๆนะครับ เอี้ยวตัวครับ เอี้ยวตัวให้ พระเดชพระคุณท่านคล้องนะครับ แตะไว้ที่หูขวา ครับง่ายเลย ใช่ครับแบบนั้น ครับ นะครับหันขวาครับลงเวที ชันเข่าครับ ค่อยๆลงนะครับ
ไม่เจอ อืมลูกดิ <laughs> ลึกไปเปล่า เนี่ยเดินลำบากอ่ะ แล้วอ่ะ คือตัวเล็กมากเลยทำเหมือนเขาไม่ได้ เยอะมาก
ก็น้องกัปตันครับเบาๆนะครับไม่ต้องติดตามขนาดนั้นนะครับ กลัวตามพี่ๆเพื่อนๆไม่ทันนะครับ